บัตรคนจนโอนอีกรอบ รอบนี้เงินสดรับเมื่อไหร่ รีบฟังด่วนคืบหน้าเงินส่งท้ายปี สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้นะคะก็มาแจ้งอัปเดตข่าวสารสำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมทุกท่านนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันสำหรับเงินล่าสุดที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับกันอีกรอบแล้วนะคะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่ดีในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งก็ก่อนอื่นนะคะเกาะติดสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณพ่อคุณแม่บัตรเก่าบัตรเดิมรายเก่าทุกท่านที่ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยและสถานะสมบูรณ์นะคะ รวมไปถึงรายใหม่ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัติ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็แจ้งว่าจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งในการตรวจสอบคุณสมบัตินั้นถ้าใครตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขก็เตรียมตัวเลยนะคะ ถ้าผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติท่านก็รอการยืนยันตัวตนเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ส่วนใครที่ไม่ผ่านคุณสมบัตินะคะ และก็ยังคิดว่าตัวเองนะคะ ตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขก็สามารถรอยื่นอุทธรณ์ได้หนึ่งครั้งเช่นกันนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการยื่นอุทธรณ์ทางช่องจะมาแจ้งหลังจากที่ทางกระทรวงการคลังประกาศผู้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติค่ะสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับบัตรคนจนนะคะ จะมีการโอนเงินให้อีกรอบเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกันแล้วนะคะ ในเดือนธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า รอบนี้นะคะ โอนเข้าสองรายการนะคะ เป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้นะคะ ซึ่งโอนในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับค่าไฟฟ้าและค่าน้ำนั่นเองนะคะ ค่าไฟฟ้านะคะก็จะได้รับสูงสุดนะคะ สามร้อยสิบห้า บาทต่อคนต่อครัวเรือนนะคะ ซึ่งค่าน้ำนะคะก็ได้รับ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ ในส่วนที่เกินมานะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ต้องเป็นผู้ชำระเงินเองนั่นเองค่ะ ก็ย้ำนะคะว่าโอนอีกรอบในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น โอนเข้าให้ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครที่ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการรับส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะคะ ก็รอรับเงินได้เลย เป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้ค่ะ สำหรับคืบหน้าเงินส่งท้ายปีนะคะ พ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็สอบถามเข้ามาจะได้รับหรือไม่สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินส่งท้ายปีหรือเงินต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะข่าวสารข้อมูลนะคะ ล่าสุดก็จะมีการเคาะหรือชงครม.นะคะ ในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะคะ มาตรการแจกของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะเคาะมาตรการในช่วงปลายเดือนนี้ย้ำกันอีกครั้งรอติดตามว่าปีนี้จะได้รับการแจกของขวัญปีใหม่เป็นอะไรนะคะ ซึ่งทางช่องนะคะ ถ้าทางกระทรวงการคลังมีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เรียบร้อยเมื่อไหร่ก็จะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ รวมไปถึงกลุ่มอื่นด้วยนะคะ ก็จะได้รับกันแทบทุกกลุ่มเลยนะคะ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องอยู่กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ หรืออสมนะคะ สองกลุ่มนี้ก็ได้รับข่าวดีแล้วนะคะ ว่าทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเตรียมแจกของขวัญปีใหม่นะคะ ก็รอฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ